ต้องให้เรามาเอาไว้เฮ็ดเพลงใหม่นี่
รีบมาซื้อผมจะได้ทำเพลง
เออ
จะไปรอเสียลงเสียเล่390,000งวดไม่เกิน7,500รีบมาเอาโอ้ย เป็นไง รถดีปะ
รถดียังไงรถเก๋ง
มันคนละอย่างว่ามันรถดีแบบเครื่องปรุงรถ
เข้าใจอยู
รถ่เก๋งนี่ไหมรถดีไหมว่ารถสภาพดีบ่
เข้าใจ มันดีปะเนี่ยเฮ้ย ราขายเสียเลยว่ะ
ฮะ
เราว่าเราขาย401,000น่ะ
เดี๋ยวข่อยสิพาไปเบิ่งรอบคันซะก่อน แต่ว่าข่อยมีแผนการอยู่ก็คือว่า
จังได
สิเว้าสู่ฟัง
เขาขายเอาเงินเฮ็ดเพลงบ่ล่ะ
ก็ดีแล้วเนาะ
เอาละตัว
นี่
เปิดกระโปรงเบิ่งก็ดู
เราไปประชุมผมบอกว่าเสียพามาเบิ่งรถแน่ลูกค้าเขาทักเขามาอยากได้
เปิดกระโปรงเบิ่งเดี๋ยวสิฟ้าวขายลูกค้านี่
เปิดกระโปรงมา
เออ
กระโปรงรถหรือกระโปรงคน
กระโปรง
โอ้เปิดเป็นบ่เนาะบัดนี้เนาะ เอา
เห็นบ่
โอ้ เครื่องไม่เยี่ยมเลย
สมพ่อเราขายอัน
เราขาย401,000คันนี่
401,000
แต่มื้อนี้ครับพี่น้องครับมอดกาฬสินธุ์แล้วก็บ่าวอุดรนี่ ขายแค่ราคา 399,000 ค่างวดบ่เกิน 7,500
ผ่าน QC พร้อม
เรานั่นปกตินั่นเราขาย401,000คันนี่ก็เลยว่าลด
ลดเหลือเท่าไหร่เราจะลดให้เท่าไหร่ถามดู
เหลือ 390,000 390,000
เฝ้าเงินเพลงใหม่
ยี่ห้อหยังก็ว่า Honda City
ซิตี้
ปี
สวยมากสวยมาก
61 ปี 61แต่ว่าสภาพนี่เหมือนปี 67 เลยนี่มาเบิ่งแต่เครื่องนี่แหละดูเครื่องดูอะไรนี่
ปีใหม่เลย เครื่องเงียบมาก
ในใจนี่ผมถ้าพูดตรงๆนะ
เนี่ยปิดนี่บ่ได้ยินเสียงเลย
ถ้าพูดตรงๆนะที่จริงอ่ะถ้าไม่ว่าเกรงใจเสียนะผมจะขายเหลือสักคันละ 200,000 นี่
อย่าเกรงใจเฉย
อู้ดูสภาพอย่างใหม่สิเบิ่งรอบคันมาเบิ่งรอบคันที่ล่ะ แม็กก็ยังสวยยางใหม่ด้วยนี่ดูดอกยางยังเต็มเป๊ะเลยนี่
ยังไม่ ดูท้ายดิดูท้ายดิ
ดูท้าย สุดไหมล่ะ สวยขนาดนี้ งวดแค่ 7,000 ไม่เกิน 7,500 นี่
นี่ เบาะข้างหลังนี่ก็
เจ๋งกว้างด้วย
กว้างพูดนะป๊าดถั่วกว้างขนาดได้เห็นบ่
โอ้โห
สำหรับนี่เลยเฝ้าขายเอาเงินเฮา
แมนเขาจะได้มีเงินไปเฮ็ดเพลงครับพี่น้อง
ข้างในภายในครับผม เรียบหรู หรูหรามากบอกเลยนี่เห็นบ่
แอร์ก็เย็นเนี่ย
แอร์เย็น
งวดไม่เกิน
ไม่เกินนี้
7,500 ขายในราคาจาก 400,000 ลดตั้ง100,000เหลือ
เหลือ 390,000
390,000 รถปี 61 เครื่องเงียบกริบห้องเครื่องก็ดี
ดี หอมเลยหอมเหมือน
ข้างในแอร์เย็นสบาย
เขาเรียกว่า บออันคือจังซี่
เอาโอเคจะบอกหลายใหญ่ห่างเว้ยเป้าขายเป้าแล้วพี่น้องสนใจรถนะครับผมมาเอาได้เลยเต็นท์มังกรบอกว่ามาจากเห็นมอกาฬสินธุ์รีวิวคันนี้
บอ เออ
ยี่ห้อซิตี้ปี 61 ราคา 390,000จาก
ไม่ยาก
401,000 งวดไม่เกิน 7,500 รีบมาเอาโอ้ย
อย่าเฝ้า
รีบมาเอา
อย่าเฝ้า
ขาย
บอ
รีบมาเอาเลย รีบมาเอา
เฮ็ดเพลงอยู่บ่อยากเฮ็ดเพลงอยู่บ่
ป้าไว้
อยากเฮ็ดเพลงอยู่บ่ ต้องให้เรามาเอาไว้เฮ็ดเพลงใหม่นี่
รีบมาซื้อผมจะได้ทำเพลงจะไปรอเสียลงเสียเล่
เพลงอะไรเพลงอะไร
มือนั้นผมเป็นคนนี้
ลองให้ฟังให้ท่อนหนึ่ง
คนที่บอกฮะเอา โอ้โห